หลังขวาเลยครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะฮะสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกคนนะฮะ สวัสดีครับพี่อ้น
ใส่รองเท้าด้วยนะครับ
อยู่ข้างหน้าขบวนครับ มาจอดรถรออยู่ข้างหน้าครับ ตรงไหนพี่ตรงไหน ครับครับพี่รอไปเลยหน้าขบวนไปตรงสักตรงไหนดี นั่นแหละตรงเลยวัดไอ้สำโรงไปก่อนก็ได้ ครับครับครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอเวลา10 นาทีขอเวลา10 นาทีครับครับ ครับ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 
เอาลงข้างๆกันนะ
หัวหน้ากู้ภัยกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีโทรมาตามนะฮะชวนไปกินข้าวอนุโมทนาบุญด้วยนะ อ่ะนี่ฮะภาพบรรยากาศนะฮะหลายคนเนี่ยนั่งตากฝนนี่ฝนตกอยู่นะฮะ ฝนตกอยู่นะครับ นี่ฮะท่านนายอำเภอพุนพินนะครับ แล้วก็ท่านนายอำเภอท่าฉางนะฮะสองนายอำเภอเลยนะฮะมาเป็นเด็กวัดนะฮะวันนี้เดินตามขบวนนะฮะเพื่อมาบอกกล่าวชาวบ้านนะครับ ในสิ่งต้องห้ามแล้วก็มานะฮะ ตามขบวนเพื่อสร้างกุศลกับหลวงตาบุญชื่น แล้วก็ครูบาสมชายด้วยนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้านี้ฮะอ้าวเฮียแผนเฮียวราชยังเดินอยู่ฮะแจกนมยังไม่หมดเลยเฮีย โอ้สุดยอดนะเนี่ยพี่น้องชาวอำเภอท่าฉางนะฮะก็ยังเดินอยู่นะครับนี่โอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ นี่ก็เป็นรถที่นำมาใส่ของนะฮะมาจากคุณป๋องนะฮะร้อยกำลังจะบอกพอดีสวัสดีจ้ามาจากหน่วยกู้ภัยอโศกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ Miracle of Life จังหวัดร้อยเอ็ดด้วย โอ้ นะฮะนี่ครับ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับเดินไหวไหมจ้าเดินไหวไหว
ไหวค่ะไหว
ทั้งไหวอยู่ เดินกันทุกวันนะฮะนี่อนุโมทนาบุญด้วยนะพี่ไปรีบเดิน ด้านหลังก็จะเป็นเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะ มูลที่กุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีนะครับ ของจุด ท่าฉางนะครับสวัสดีครับสวัสดีฮะจุดท่าฉางนะฮะนี่ กู้ภัยก็มาช่วยกันนะฮะเพื่อที่จะ ใช้รถเนี่ยใส่น้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มที่หลายคนนำมาถวายนะครับ บางคนก็เก็บไปเป็นน้ำมนต์นะฮะจริง ๆ แล้วนะฮะต้องบอกเลยว่าท่านมาถวายแล้วก็ขอเมตตาหลวงตาท่านก็อนุญาตนะครับ ให้นำไปเป็นน้ำมงคลที่บ้านนะฮะเอาไปกินไปดื่มไปพรมกันนะครับ ท่านก็เมตตาอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่เอาไปเนี่ยก็จะมีหน่วยกู้ภัยในพื้นที่นะครับ คอย นะครับ นำไปขึ้นรถนะฮะขึ้นรถกระบะนะครับ แล้วก็นำไปแจกจ่ายตามเขตพื้นที่ที่ท่านเดินธุดงค์ผ่านนะครับ เช่นพื้นที่วันนี้อยู่ในเขตอำเภอท่าฉางนะครับ ผ่านวัดไหนโรงเรียนไหนรพสตไหนฮะก็จะนำน้ำดื่มนำสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับ ที่หลายคนนำมาถวายเนี่ยให้กู้ภัยนะครับพี่ๆกู้ภัยนำไป บริจาคนะครับ แล้วก็นำไปถวายวัดนะครับ ตามแต่สถานที่พื้นที่นั้นๆนะฮะโดยที่ให้เจ้าของพื้นที่นะครับ หน่วยกู้ภัยแล้วก็ เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับท่านนายอำเภอปลัดอำเภอนะครับ มาช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้ฮะยังมืดตึ๊บอยู่เลยนะครับ นี่ท้องฟ้ามืดรถนี่ยังต้องเปิดไฟหน้าวิ่งกันอยู่เลยนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ไลฟ์สดเนี่ยเห็นว่าคงจะสว่างจริงแล้วยังไม่สว่างนะฮะยังมืดอยู่นะครับ ยังมืดอยู่ แต่ว่าแสงที่ปรับจากกล้องนะฮะก็ทำให้ ใครที่รับชมอยู่นะจะมองว่าอ๋อสว่างแล้วนี่นะฮะจริง ๆ แล้วยังมืดอยู่นะครับ ก็มองเห็นนะฮะแต่ว่าก็ยังมืดนะไม่ได้สว่างเลยนะครับ ไม่ได้สว่างแล้วทีเดียวนะครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นอยู่บนถนนหลวงหมายเลข 4112 นะฮะมุ่งหน้าไปทางเขตอำเภอไชยานะครับ ยังอยู่ในเขตอำเภอท่าฉางนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มุ่งหน้าอำเภอไชยานี่ข้างหน้าไชยานี่เขาบอกว่าไข่เค็มอร่อย เดี๋ยวผมจะไปหาไข่เค็มมาทอดกินซะหน่อยนะฮะ คงต้องหยุด Facebook Live ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่แอลด้วยนะฮะ พี่แอลอภิสดานะฮะนี่เป็น เรียกว่าเป็นจิตอาสาแล้วกันเป็นพี่สาวของผมอีกหนึ่งคนนะฮะที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆจากโรงพยาบาลท่าฉางนะครับ หลายคนเลยจำชื่อกันไม่ได้นะฮะก็ให้พี่แอลเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมไปแล้วกันเป็นหัวหน้าก๊วนนะฮะของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลท่าฉางที่มาเป็นจิตอาสาประสานงานช่วยเหลือต่างๆนะฮะนำขนมนมเนยนะฮะลงทงลงทานอะไรเนี่ยมาช่วยนะครับ มาให้คนในคณะได้กินกันนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนได้กินกันด้วยรวมถึงประสานงานเรื่องอื่น ๆ อีกมากมายนะครับ ก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กันได้มาเจอกัน ก็ต้องขอขอบคุณพี่แอ๋วนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆชาวโรงพยาบาลท่าฉางมาณที่นี้นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ